โอ้โห โอ้ยแต่แล้ว ปลื้มปริ่มแทนเหลือเกิน โอ้ โอ้โห ยับได้อีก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 อย่าหยุดอย่าเพิ่งหยุดมาอีกอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุด มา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 
น่ารักน่ารัก
เดี๋ยวแฟนคลับใครเนี่ยบ้ายุจังเลยปรบมือตัวเองด้วยน่ารักมากน่ารักมากขอบคุณแฟนคลับมากโอ้โห โอ้โหเขา tag team กันด้วยนะสุดยอดมากเอางี้แป๊บหนึ่งตัวเองพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทีมงานเอาน้ำมาด้วยนะ น้องเขาจะได้อยู่กี้กับเราอีกนานๆนะ <laughs> สวยสะบัดจริงๆคนอะไรมองอยู่ด้านข้างเหมือนโดนตกไปแล้วอะ ผู้หญิงด้วยกันเองมองยังสวยเลยอะสวยไหมพวกเรา สวยมากแค่ไหน โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้โหสวยสวยอะไรขนาดนั้นจนไม่ไหวแล้วเนี่ยสวยจนแบบข้างๆจะชักดิ้นชักงอเลยนะด้านข้างเนี่ย โอ้ย โอ้ยจริงๆวันนี้เนี่ยเรียกว่างานSACIT เพลินCraft 2022ของเรานี่โอ้โหคุณดูสิคะ
ค่ะ
ผู้คนล้นกันไปแล้วนะตอนนี้น้องอิงฟ้าหา
ใช่ตอนแรกก็ยังแอบคิดอยู่ค่ะว่าแบบเอ๊ะแบบจะมาหากันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็
จะมาหาไหม มาหาไหม ตกลงมาหาไหมจะมาหาไหม เปล่าแวะมาซื้อของ
อ๋อแวะมาซื้อชาเขียว
แวะมาซื้อชาเขียว เออ นี่ไง โอ้ยทำไมน่ารักอะไรขนาดนี้ เดี๋ยว <laughs> นี่โกรธอยู่เหรอนี่งอน โกรธอะไรเขาโกรธอะไรเขา โกรธเรื่องอะไรโกรธเรื่องอะไร ตอนเราเขาโกรธคุณอิงฟ้าเรื่องอะไรคะ ยังไงคะ
เมื่อวานบอกว่าจะไลฟ์สดอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วตอนนี้ เอานี้
รอจะถึงตี 4เลยเหรอ
รอถึงตี 4อยู่เป็นเพื่อนไก่ขันเลย
เอ็นดูเอ็นดู
<laughs> ยิ้มอีกค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงก็หายงอนแล้วค่ะ
หายงอนนะคะ
เออหายไหมอย่างเงี้ยหายไหม โอ้ยหายแค่20อีก80ทำไงหายเนี่ยฮะ อย่ายิ้มเยอะ ยิ้มเยอะเดี๋ยวทำไมฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราขยับมาด้านข้างนิดนึงนะคะทีมงานขึ้นมาเซ็ตของได้เลยค่ะวันนี้เนี่ยมางานคราฟต์เคยเห็นน้องอิงฟ้าเราทำงานประดิษฐ์ประดอยหรืองาน DIY ที่ไหนไหม ยังไหม มีงานไหนทำหรือยัง
ยังค่ะ